วันนี้เราจะเดินทางไป Khao Khitchakut กันนะครับ เพื่อไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวง บน Khao Khitchakut เราเดินทางแบบจอยทัวร์ไปกับรถตู้10ที่นั่ง เริ่มออกเดินทางจากถนนพระราม2ในเวลาประมาณ 1 ทุ่ม 20 นาที
เรียนเชิญครับมีโอกาสมีโอกาส ขอให้เป็นเจ้าภาพ ถวาย
เราเดินทางไปถึงวัดพลวงจังหวัดจันทบุรีเวลาประมาณเที่ยงคืน
ต่อที่ขอพรพระศักดิ์สิทธิ์เก้าวัดเก้าจังหวัด
ก่อนจะขึ้นเขา ขอแนะนำว่า
จะเป็นหลวงพ่อพุทธโสธรจากคุณแม่จ๋า
เราควรจะไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในบริเวณวัดพลวงกันก่อน
จะเป็นหลวงพ่อพุทธคุณพ่อพญาราชจะเป็นหลวงพ่อโตวัดเจดีย์สมุทรปราการ
เพื่อขอให้คุ้มครองระหว่างการเดินทาง ให้ได้รับความสะดวกและปลอดภัย
เชิญครับน้องเสียมีโอกาส ลงทานก็มาตอบคณะนี้เนาะ
ทั้งไปและกลับ
เชิญครับนิดหน่อยน้อยมาก เราก็ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันแต่ละไม้ต้นเรามาสร้างกุศลร่วมกัน เรามาสร้างวิมานเงินวิมานทองไว้รองรับในภายภพหน้าเนาะคุณพ่อสุรศักดิ์เนี่ย สวัสดีครับยังไม่โชคดีนะพ่อนะ ครับขอบคุณด้วยความเคารพ คุณพ่อสุรศักดิ์บริจาคโรงทาน100 บาท จึงขอประกาศอนุโมทนาสาธุเขานี่แหละเนาะได้เกิดโชคเกิดลาภพี่น้อง ถ้าขอพรจริงจะเกิดโชคเกิดลาภกับท่านเองเนาะนี่แหละครับบุญนี้ เราไม่รู้ว่าตรงนี้มีอะไรบ้างเราก็ไม่รู้เนาะพี่น้องจ๋าโมทนาบุญนะครับคณะนี้จากไหนเนาะน้องเสียแต่คนสมบูรณ์นะลูกนะ เป็นคนสมบูรณ์อยากเป็นคนมากบุญมี บุญไม่ยากจะเป็นบุญลงทานแวะดูก่อนนะครับนะ มีโอกาสก็หนึ่งครับที่หน่อยน้อยมากเรื่องอะไรเราจะ เราสร้างบุญพอไม่เป็นไรโบราณโบราณก็เห็นข้าว
จากนั้นเราก็จะไปซื้อตั๋วรถโฟร์วีลเพื่อเดินทางขึ้นเขากัน ค่ารถคนละ200 บาททั้งขาไปขากลับ โดยจะออกตั๋วให้1ใบ ซึ่งต้องใช้แสดงตอนขึ้นรถ และเก็บไว้ให้ดี เพราะตอนขากลับเขาจะขอดูตั๋วอีกครั้งหนึ่ง ถ้าตั๋วหายก็ต้องซื้อใหม่ ระหว่างทางเราต้องผ่านด่านของอุทยานเสียค่าเข้าคนละ 40 บาท
คนกินข้าววัดตรงนี้ ดี ใช่ไหมครับ
และแล้ว
ทีละนะผิวพรรณสดใสแจ่มใส
เราก็มาถึงจุดขึ้นเขากัน
คนกินข้าววัดผิวพรรณสดใสแจ่มใส
ตรงนี้เรียกว่า ลานพระศรีวลี
นะครับ
เราควรจะแวะกราบนมัสการพระศรีวลีกันก่อนจะเดินขึ้นเขาครับ
พี่น้องต่างจังหวัดเรามาร่วมบารมีกินข้าวตรงนี้ ถวายข้าวสารแห้งเพลเป็นที่
ขออาราธนาพระศรีวลีองค์นี้ครับ องค์ต่อไปนี้ให้กับนักบุญจากกรุงเทพซึ่งนักบุญกรุงเทพมาร่วมบุญข้าวสาร4 กระสอบ 2,000 บาท
สัตราพรนามสกุลอะไรนะเมื่อกี้ พันศรีนะครับ องค์ไหนดี
ตรงไหน
จากนั้นการผจญภัยก็เริ่มขึ้น
ตรงนี้นะ โอเคครับ
ระยะทางถึงรอยพระพุทธบาท
เห็นก็น้องๆเดี๋ยวว่าผมก็จะหยุดตรงนี้
1.2 กิโลเมตร
นะครับ
ทางเดินส่วนใหญ่จะเป็นบันไดเดินง่ายครับ
ต่อคณะ นี้ คือคณะของคุณพี่มาโมว่าชนะบุญนะครับนับถือพระองค์ทาง พันศรี
ระหว่างทางจะมีร้านค้าสวัสดิการของอุทยาน จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มเป็นระยะระยะ ถ้าหิวก็สามารถแวะซื้อมาดื่มกินกันได้เลยครับ ตรงนี้คือพระศรีหไสยาสน์หรือพระนอนหิน ซึ่งเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ มีรูปร่างคล้ายพระนอนหงาย ตอนนี้เราก็แวะให้หลวงพ่อประพรมพระพุทธมนต์หน่อย เพื่อเรียกกำลังใจให้มีแรงฮึดสู้
ขอพรหน่อยครับขอให้ขึ้นถึงนะครับขอให้แข็งแรงด้วยครับ
เดินกันต่อไป
สาธุ
จากนั้นเราก็ก้าวเดินกันต่อไป กำลังใจมาอีกอโขเลยแหละครับ แม้ว่ากำลังกายจะเริ่มอ่อนล้าลงไปบ้างแล้ว ถือโอกาสแวะชม บอร์ดนิทรรศการของกรมอุทยานกันหน่อย เป็นการพักเหนื่อยไปในตัวครับ
นะเพราะเราเดินขึ้นมาเนี่ยมาถึงอย่างครึ่งทางเนี่ยเราก็มีความเหน็ดเหนื่อยนะก็อยากจะให้พักผ่อนนะครับอยากจะให้
ตอนนี้ได้ยินโฆษกประกาศว่าเรามาถึงครึ่งทางกันแล้ว
ร่างกายนั้นได้ปรับสภาพคืนขึ้นนะครับอ่ะ
ในใจคิดว่า โอ้โห
บุญด้านนี้เลยครับเนาะอาจจะเป็นเจ้าภาพตัวหนอนก็ได้นะครับเนาะ
เนี่ย มาได้แค่ครึ่งทางเองหรือ โอ้ยังต้องไปต่อไปอีกไกลนะเนี่ย
จะเป็น เจ้าภาพเสาต่อหม้อนะครับตอนนี้เสาต่อหม้อของเรา
ก็เลยถือโอกาสแวะทำบุญปิดทองกันก่อน
อยู่ที่ 157นะครับอยู่ที่157นะฉะนั้นใน157เนี่ยยังไม่มีเจ้าภาพเนาะพี่น้องเนาะเราร่วมกันหน่อยเนาะเป็นเจ้าภาพ
ให้คลายความเมื่อยล้า
เสาต่อหม้อซึ่งเราจะต้องใช้เป็นจำนวนเยอะนะพี่น้องนะ ต้องใช้เป็นจำนวนเยอะนะเรามาแล้ว เรามาทำบุญทั้งทีนะครับถ้าเรามีจิตศรัทธาพอนะครับไม่ได้บังคับนะครับ นะครับเนาะเอามาโรย มาโรยมาพีเอามาจ้าเนาะจนโมเตอร์บอยจนโมเตอร์บอยออยเมียนป้าเจริญเจริญนะเอาเข้ามาเข้ามานะครับเนาะแจกอย่างเดียวครับวันนี้เนาะแจกอย่างเดียวเนาะพี่น้องคนไทยนี่เข้ามาได้นะครับเนาะ พี่น้องคนไทยนี่เข้ามาแล้วขออนุโมทนาบุญไปกับ
จากนั้นก็ก้มหน้าก้มตาเดินกันต่อไป
คุณลูกทิพย์เทวพันธ์
ให้กำลังใจตัวเองครับว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
เทวพันธ์นะครับเนาะ
พร้อมกับเดินเคาะระฆังไปเรื่อยๆแกงแกงแกง
100 บาทนะครับเนาะโอ้สาธุด้วยนะครับ
เพื่อประกาศให้เทวดารับทราบว่า เรามาแล้ว
นะครับคุณพี่
ก็จะพบห้องน้ำชายก่อน นะส่วนห้องน้ำหญิงให้ท่านเดินต่อไปอีกนิดหนึ่งนะครับ
ในที่สุด เราก็มาถึงลานพระพุทธบาท
ซึ่งอยู่ติดกันนั่นแหละ
ที่จุดนี้มีห้องน้ำบริการ
นะทั้งสองชั้นเลยนะครับนะทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นกลาง
พักเหนื่อยเข้าห้องน้ำกันก่อนจะไปนมัสการรอยพระพุทธบาทกันต่อไป
เป็นธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย ดีใจจะทำบุญอะไรเอ่ยเขียนตรงนี้ก็ได้ครับ ปู่ฤาษีด้วยนะครับ ปู่ฤาษีทั้ง108มีหน้าที่คอยปกปักรักษารอยพระพุทธบาท ให้เรานั้นได้กราบไหว้กันจนถึงทุกวันนี้ ปู่ฤาษีนั้นมีหน้าที่ปกปักรักษารอยพระพุทธบาทเป็นประจำปี เพื่อรอให้ผู้หญิงบุญมีบารมีได้มาพบเจอนะเปิดเป็นประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทขึ้นมา ครับถามว่าถ้ำพ่อปู่ฤาษีนั้นอยู่ ตรงไหนอยู่ที่ใต้ลานพระบาทนะครับนะท่านเดินกลับทางเก่าผ่านร้านมาม่า นะแล้วก็ ทางด้านซ้ายมือจะมีบันไดทางลง ลงบันไดไปประมาณ15ขั้นแล้วเลี้ยวซ้ายนะเสร็จแล้วเลี้ยวซ้าย ก็เดินตรงไปสุดบันไดทางด้านขวามือจะเป็นถ้ำพ่อปู่ฤาษี ผ้าสบายลายเสือหมากพลูบุหรี่มีบริการที่หน้าถ้ำนะครับ
การเข้ากราบนมัสการรอยพระพุทธบาท เจ้าหน้าที่จะจัดให้เข้าเป็นรอบๆไป เพื่อไม่ให้มีคนหนาแน่นมากเกินไป จะมีเจ้าหน้าที่กล่าวนำคำนมัสการพระพุทธบาทให้ด้วย
แต่ละคนจะมาขอไม่เหมือนกันนะ
นะเหมือน ท่านได้กล่าวไว้
นะโม
โม
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโต
คุณแม่โพ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่3
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก่อนที่จะเข้าไปในลานพระบาทให้ท่านถอดรองเท้าไว้ข้างนอกนะครับ
ต่อไปท่านตั้งจิตน้อมใจนะจ๊ะเราจะเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะเพื่อน้อมถวาย
ท่าน ก่อนจะเข้าไปในลานพระบาทให้ท่านถอดรองเท้าไว้ข้างนอกท่านที่สวมหมวกให้ถอดหมวกออกนะครับ
เครื่องสักการะบูชาและทุกท่านนั้นได้อธิษฐานจิตขอพร
ครับสำหรับรองเท้า
ให้ท่านได้เปล่งวาจาว่าตามดังๆนะอิมัง
นะ ถอดไว้ข้างนอกตรงนี้
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจา
สัจจัง
คารเวนะ
อาละเวนะ
วันทานะ
อานานะ
นะมามิหัง
นามามิหัง
ทุติยัมป
ทุติยัมปิ
ิ อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจา
สัจจะ
คารเวนะ
อาละเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นามามิหัง
ต ติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจา
สัจจัง
คารเวนะ
อาละเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นามามิหัง
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะบูชา
แด่รอยฝ่าพระบาท
แด่รอยฝ่าพระบาท
ขององค์สมเด็จ
ขององค์สมเด็จ
พระศาสดา
พระศาสดา
องค์พระสัมมา
องค์พระสัมมา
สัมพุทธเจ้า
สัมพุทธเจ้า
ซึ่งประดิษฐาน
ซึ่งประดิษฐาน
อยู่ณ ยอด Khao Khitchakut นี้
อยู่ในยอดเขาคิชฌกูฏนี้
ด้วยการบูชานี้
ด้วยการบูชานี้
ขอจงเป็น
ขอจงเป็น
ปรวะปัจจัย
ภาลวะปัจจัย
เป็นอุปนิสัยนำส่ง
เป็นอุปนิสัยนำส่ง
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
รวยการเงิน
โดยการเงิน
เจริญการค้า
เจริญการค้า
ก้าวห หน้าการงาน
ก้าวหน้าการงาน
โชคลาภมากมาย
โชคลาภมากมาย
ค้าขายก้าวหน้า
ค้าขายก้าวหน้า
เงินทองไหลมาเทมา
เงินทองไหลมาเทมา
สุขภาพร่างกาย
สุขภาพร่างกาย
ขอให้สมบูรณ์แข็งแรง
ขอให้สมบูรณ์แข็งแรง
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงประสบ
จงประสบ
พบแต่ความสุข
พบแต่ความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้คลาดแคล้วจากบ่วงมาร
ขอให้คลาดแคล้วจากบ่วงมารข้อให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจา ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
เบื้องหน้านี้เถ
เบื้องหน้านี้เถิดสาธุ
ิ ด ภาษาธุดังๆสามครั้งนะจ๊ะที่อื่นท่านจะได้ชื่นชมนะ
สาธุ
พระพรหมท่านจะได้พรน้องเตยเทพเทุพารักษ์ท่านจะแท้ซ่องร่วมอนุโมทนาบุญนะจ๊ะอิมัง
สาธ
พุทธปาทัง สัจจัง คารเวนะ วันทามา อิมัง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะบูชา แด่รอยพระพุทธบาท ขององค์สมเด็จ พระศาสดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้า ซึ่งประดิษฐาน อยู่ณวัด Khao Khitchakut นี้ ด้วยการบูชานี้ ขอจงเป็น พลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยนำส่ง ให้ข้าพเจ้า และครอบครัว ได้การเงิน เจริญการค้า ก้าวหน้าการงาน โชคลาภมากมาย ค้าขายก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกาย ขอให้สมบูรณ์แข็งแรง ขอให้ข้าพเจ้า จงประสบ พบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้คลาดแคล้วจากบ่วงมาร ขอให้ข้าพเจ้า ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน ในอนาคตการ เบื้องหน้านี้เถิด ภาษาธุดังๆสามครั้งนะจ๊ะที่อื่นท่านจะได้ชื่นชมนะ พระพรหมท่านจะได้ให้พรน้องเทพเทพารักษ์ท่านจะแท้สองร่วมอนุโมทนาบุญนะจ๊ะ แม่เอาดอกเดียวเลยแม่ไม่เอาพวงมาลัยเลย
พบเจอกัน
ฮะ
ที่สี่แยกที่มีน้ำมะตูม
จบภารกิจแล้วล่ะครับ
ในอนาคตการ
ตอนนี้ก็เวลา 01:49 น.
คนเฒ่าคนแก่
เริ่มโดนลงเขาก็ได้แล้วล่ะครับ
ครับ
ภาษาธุดังๆ
นิมนต์ท่านพระอาจารย์บรรจงนะครับเดี๋ยว สถานก็จะกลับนะครับ นะอันนี้เป็นผู้ รอบรู้นะครับ
วันนี้คนเยอะมาก
เพราะว่า พวกเราเยอะ <laughs> เอาครับนะครับเดี๋ยวเปิดงานท่านพระอาจารย์เนาะ นะครับ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ
มา
เราจะได้มาใช้ประโยชน์ร่วมกันในวันข้างหน้านะครับเป็นศาลา หรือว่าอเนกประสงค์เนาะ ถ้ามีความต้องการสติกเกอร์
โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดี